เย็นสิระพระบารมีที่ปกเกต ทุกคามเขตปราดทุกข์จึงสุขสมัย ทศพิธราชธรรมนำจอมไทย พระเกียรติไกรดุจล้นเกล้าเจ้าชีวัน ด้วยดวงจิตบูชามหาราช ข้าพระบาทจงรักสมัครมั่น น้อมถวายพระพรชัยองค์ราชัน ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาด พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี